สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขบนพ่อชลบุรีค่ะกะสิไปถามข่าวพ่อนำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าน้ำเชียก็โทรถามข่าวพ่อค่ะ เสียงเริ่มดีแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาคลิปนี้เป็นแนวทางเลขบนเด้อค่ะ พ่อชลบุรีงวดว่าหันพ่อเขา ติดบนล่าง เข่าปกติค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เข่าปกติค่ะ มี เอฟ ซี เพิ่นเอาเลขติดบนล่างของพ่อชลบุรี ไปใส่กับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวเป็นท่านใดน้ำเสียจะ ไปถามแม่เพิ่น เพิ่นถืกทุกงวดค่ะท่านผู้ชม เพิ่นถืกทุกงวดค่ะ ท่านผู้ชมเอาเลขพ่อเพิ่นไปก่อนเนาะจะคอยไปเบิ่งว่าแม่ เอฟ ซี เพิ่นเอาเลขติดบนล่างนี่ไปใส่สำนักใดน้ำเสียจะมาลงให้ เอฟ ซี อีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อชลบุรีขอบคุณแนวทางพ่อเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล อ้าวหวัดดีหวัดดี
นั่นเสียงดีขึ้นแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมบ้านนี้ ค่ะ ไข้แน่เหรอแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นใครนี่ล่ะ
ค่ะ เมื่อยบ่เด้อเนี่ย
กับพ่อพอไหน
เวลาเว้านี่เมื่อยบ่พ่อ
บ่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 ค่อยเป็นไดอ่ะ
อืมค่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆแม่นบ่พ่อแผลก็ดีขึ้นแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ
แค่อาทิตย์นี้สิยกปลายบ่
โอ้อีกจักอาทิตย์หนึ่ง โอ้แต่ว่ามันก็ไวอยู่ดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
แผลก็ดีขึ้นหลายค่ะ เอาให้ส่วงให้เศร้ามันไปน้ำปีหกแปดแล้วพ่อบาดนี้
<laughs>
บาดนี้มีแต่โศกแต่ลาภเข้ามา
เอาวิ่งบน
ค่ะเอาวิ่งบนค่ะท่านผู้ชม
เจ็ดยังเจ็ดกับเก้าเด้อ
เอาเลยพ่อเจ็ดกับเก้า
อ่าสองตัวนี่ละ
ค่ะ
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก
เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก
ไอ้ตัวหนึ่งเจ็ดเก้า
อีกหนึ่งคู่ค่ะเจ็ดเก้ากอดกันเนาะพ่อ
งานงาน
ค่ะ
สามตัว
สามตัวบน
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
อ่าแค่นี้ละ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมมักคู่ใดเป็นพิเศษบ่พ่อ
บอบอบอ
เอาหมดเนาะพ่อ
เอาหมดเอาหมด
เอาหมดค่ะ
อ่าเลขวิ่งบนล่าง
อัน แรกติดบนล่าง
เลขวิ่งบนล่าง อ่า
ตัวไหนพ่อ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ค่ะท่านผู้ชม
อ่า
หนึ่งสอง
เมื่อเราเมื่อทั้งหมดเลขล่างเด้อ
ได้ค่ะพ่อโอ้เสียงยังเป็นรั่วๆอยู่ค่ะ เสียงบ่ค่อยดีปานใดค่ะท่านผู้ชม
<coughs>
เอา เอา เอาส่ำนี้ไปก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าพอพอเพิ่นให้รอบเดียวจบเลยเด้อค่ะ มื้ออื่นนี่สิเป็นเลขดับล่างค่ะ
เกิดล่างเกิดล่าง
ค่ะ เทีย
สองตัวล่าง
ค่ะเทิงดับพร้อมเนาะพอเนาะ
ได้ได้ได้
ค่ะ เอาน้ำเชี่ยก็สิรบกวนพอส่ำนี้เด้อพ่อ
อ่าโชคดีโชคดี
ค่ะ พักผ่อนหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะไปอัดพออีกเทียหนึ่งพรุ่งนี้ค่ะพ่อวันนี้น้ำเชี่ยก็สิรบกวนพอส่ำนี้เด้อพ่อ
<laughs> ได้ได้ได้
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อหลายๆ อยู่ดีมีแห้ง สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชม พ่อชลบุรี งวดว่าหันตีร่างกาเท่า
แม่น
ค่ะ เขาแต่เลขเลขที่น้ำเชี่ยมักอยู่แล้วค่ะ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เข้าบนเข้าล่างเนาะ
ครับ
ค่ะ เข้าบนเข้าล่าง เอางวดนี้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมม้วนเดียวจบแล้วค่ะ เพิ่นแบบว่า เพิ่นบ่อยู่ดีสำบายพร้อม แต่ว่าเพิ่นก็มักเนาะค่ะ น้ำเชี่ยก็ถามพออยู่ค่ะ พอว่าเฮ็ดได้เพิ่นว่าค่ะ
เนี่ยครับผม เลขบนพ่อชลบุรีครับพี่น้อง งวดนี้วิ่งบนเจ็ดกับเก้านะครับผมครับ เอาสองตัวบนครับก็จะมี เจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ดห้าเก้าห้าเจ็ดหกเก้าหก และกอดคอกันเจ็ดเก้าครับ สามตัวบนห้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเก้าครับผมสามตัวบนสองคู่ เลขติดบนล่างนี่ครับพี่น้องเนาะ น้ำเชี่ยมักจุดนี้นำเด้อครับผมเลขติดบนล่างนี่นะ หนึ่งสองสามสี่ครับพี่กายนี่ ประกบคู่กันมา ต่อเนื่องมากเลยครับผมสองตัวก็มีสามตัวก็มี
หลุดยากเฒ่า
แม่น
แต่ว่าต้นปีนี่เพิ่นกอดกันเด้เฒ่า
ระวังให้ดีนะครับผม
สิบสี่บ่เฒ่า วันแห่งความรักบ่
สิบสี่
<laughs> กอดกัน
สองสี่จังสี่เนาะ
ค่ะ เพิ่นบ่เน้นเด้อค่ะอีปอเพิ่นบ่เน้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเจ็ดมาก็ได้ตัวนี้ล่ะค่ะ เลขวิ่งกอดกันพร้อมเนาะ
ครับ
ถ้าเก้ามาก็จะได้ตามนี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะสามตัว สองชุดเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ เอฟ ซี เพิ่นว่า ตัวนี้เพิ่นเอาไปประกบกับอาจารย์ที่อยู่สองน้ำเชี่ยเพิ่นถือทั้งบนถือทั้งล่าง น้ำเชี่ยสิไปไล่เบิ่งอยู่ค่ะท่านผู้ชมว่าแม่นบ่ ลองเบิ่ง
ครับ
นี่ค่ะพรุ่งนี้เจอกันที่แถวเนี่ย
พรุ่งนี้พบกับเลขดับล่างครับพี่น้องเนาะ
อืม เลขดับล่างเอาน้ำเชี่ยแจ้งทุกคลิปแล้วค่ะคนบางระจันยังบ่มาเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมืออื่นเจอกันเลขดับเพราะว่างวดว่างหันนี้ ดับเอาอยู่ค่ะ ตามกันจนว่าครบปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขดับค่ะ เอาว่าอยู่สี่งวดค่ะ ปีหนึ่งค่ะ อีพอ ให้ม้วนเดียวจบเลยค่ะท่านผู้ชมอีพอค่ะเลขล่างกะสิเป็นมืออื่นกะสิม้วนเดียวจบค่ะ เพราะว่าพอเพิ่นกะบ่อยู่ดีสำบายเนาะค่ะแต่ว่าก็ใกล้หาย แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมส่งกำลังใจให้พอเนาะให้หายไวๆค่ะ เอาเลขบน สามตัว สองชุดเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่น้ำเชี่ยมักเลขพอแล้วค่ะเลขติดบนล่างนี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ต้องมีให้เห็นนะคะท่านผู้ชม หนึ่งสองสามสี่งวดว่างหันนี่ เพิ่นเขาทั้งบนเขาทั้งล่างเข่าศูนย์บนเข่าหนึ่งล่างค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี เพิ่นถือบนล่างเพิ่นเอาไปประกบ กับเซียนของน้ำเชี่ยค่ะท่านผู้ชม ค่ะเดี๋ยวเป็น อาจารย์ท่านใด เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะมาประกบให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของพ่อชลบุรีพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปน้ำเชี่ยสิแจ้ง เอฟ ซี
ครับ
ค่ะ ครีมเด้อค่ะท่านผู้ชมครีมสิมาวันที่สิบ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ค่ะ ครีมจะมาวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นสั่งจองตั้งแต่ วันที่ อ่า สี่ห้าหกเจ็ดจังสิแม่ค่ะท่านผู้ชม รอก่อนเพราะว่าบริษัทเพิ่น เพิ่งเปิดงานวันที่สิบน้ำเชี่ยได้แจ้งไปหลายคลิปแล้ว
ครับ
ค่ะ อันบางท่านเพิ่นก็ว่าคือนั่นได้แท้จังสิแม่ ค่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้ฟังจบคลิป
ครับ
เพิ่นเลยบ่รู้แต่ว่าในไลน์น้ำเชี่ยก็แจ้งบอกอยู่เดะค่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้อ่าน <laughs> ค่ะ เอา ของสิมาฮอดน้ำเชี่ยวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้า เอฟ ซี สนใจก็ทักไลน์มาเบอร์
ครับ ศูนย์หกสอง สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหก ครับพี่น้องเนาะ อีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ศูนย์หกสอง สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหก ครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเบอร์สั่งจองครีมเนาะสำหรับบักขามกะ รอก่อนนี่ค่ะท่านผู้ชมรอก่อน เอฟ ซี กะสั่งจองมาเนาะ
ครับ
ค่ะเบอร์เดียวกันกับเบอร์ครีมเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ